เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของพนักงานขายพิซซ่า เขามักจะได้รับออเดอร์แปลกๆ อย่างเช่นวันนี้ เขาได้รับออเดอร์ให้ทำพิซซ่าขนาดกลาง และใส่แอปเปิลกับมะเขือเทศลงไป พร้อมกับพูดติดตลกว่า แล้วอย่าลืมถลกหนังของเขาใส่ลงไปด้วย เขาคิดในใจว่าเขาอยากบล็อกสายลูกค้าคนนี้มาก เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้รับออเดอร์แบบนี้กับชายคนนี้ที่เป็นโรคจิต ชายคนนี้ที่โทรมาสั่งพิซซ่า ไม่สั่งของแปลก เขาก็จะได้ยินเสียงกรีดร้องตลอดเวลา แต่ครั้งนี้โรคจิตขาประจำก็ได้สั่งพิซซ่า และเขาก็ได้รับออเดอร์ไว้ ซึ่งครั้งนี้มีการระบุที่อยู่ให้ไปส่งจริง ไม่ใช่โทรมาเล่นเหมือนทุกครั้ง ทำให้เขาต้องจำใจไปส่ง ไม่อย่างนั้นผู้จัดการร้านจะไม่พอใจเขาเป็นแน่ ซึ่งเขาก็ออกไปส่งทันที ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกมากแล้ว และเส้นทางที่เขาขับไปนั้นมีแต่ความมืดและความเงียบ วังเวงมาก สองข้างทางไม่มีแสงไฟเลย มีแต่ความเงียบงันเท่านั้น เมื่อเขาขับไปถึงที่หมาย เขาแทบจะเลี้ยวรถกลับในทันที เพราะบ้านของลูกค้าดูเก่าเอามากๆ ดูเหมือนกับบ้านที่มีผีสิงอยู่ เหมือนกับในหนัง แต่งานก็คืองานเขาต้องทำให้จบๆไป เขาจึงรีบเคาะประตู และมีข้อความเข้ามาว่าลูกค้าจะมารับของในเวลาไม่ช้า และประตูก็ถูกเปิดออก ลูกค้าที่เปิดประตูมาเป็นชายที่มีผ้าปิดปาก ก็อาจคิดได้ว่าเขาอาจจะเป็นหวัด พนักงานก็รีบส่งกล่องพิซซ่าไปให้ลูกค้า แต่เขาก็ถูกถามว่าเคยโดนทำร้ายขณะมาส่งอาหารไหม พนักงานรีบตอบกลับไปว่าไม่เคย และเขาก็คิดว่าเขาน่าจะควบคุมสถานการณ์นี้ได้ หลังจากพูดเสร็จ ลูกค้าคนนี้ก็เปิดใบหน้าออก พร้อมทั้งมีแต่แผลที่มีรอยกรีดอยู่บนใบหน้าของเขา ปากของเขาถูกกรีดไปถึงใบหู ไม่ต่างอะไรกับโจ๊กเกอร์เลย เขารู้ทันทีว่าชายคนนี้ต้องเป็นโรคจิตอย่างแน่นอน แต่วินาทีสำคัญก็คือลูกค้าคนนี้บอกว่าให้เข้ามาเอาเงินในบ้าน แต่สัญชาตญาณของเขาบอกว่าต้องรีบหนีออกไปจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุด หลังจากนั้นเขาก็วิ่งหนีขึ้นรถและขับรถออกไป และในขณะที่เขากำลังจะขับรถออกมา ผู้ชายคนนี้ก็ร้องโหยหวน เหมือนกับครั้งก่อนที่เขาเคยโทรไปสั่งพิซซ่า และมีเสียงนี้ออกมาจากโทรศัพท์ และเขาก็หนีออกมาได้ เขาทั้งดีใจและตกใจอยู่ไม่น้อย ที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเขา หลังจากที่เขามาถึงร้าน ไอ้โรคจิตคนนี้ก็ยังโทรมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า และต้องตอบกลับไปว่าไม่มีบริการส่งอาหารอีกแล้ว เขาจึงกรีดร้อง ทำเหมือนกับว่าเขาได้เสียเหยื่อในคืนนี้ไป และถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกลับไปดูคลิปอื่นๆของเราในช่อง Dark Fact Channel ฝากกดติดตามให้ด้วย